ครับผมผมสิพาทุกคนนะครับมาเบิ่งผักกวางตุ้งเนาะครับที่ผมได้ปลูกเนาะครับนี่ตัวนี้เป็นกวางตุ้งดอกฮ่องเต้เนาะครับนี่ อายุตอนนี้เขาได้ครบยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วเนาะครับทุกคน ตัวนี้ผมปลูกในกระถางปูนเนาะครับปลูกแบบ หยอดเมล็ดเนาะครับเพราะว่าผมมีโต๊ะกดเม็ดเนาะครับโต๊ะกด ให้มันเป็นแถวเนาะครับให้มันสวยงามเนาะครับทุกคนนี่ ตัวนี้ใบเขากับเพอเวอร์เพราะว่าแล้วเนาะครับนี่เบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้เราก็สามารถกินได้เนาะครับแต่ผมยังบ่ทันได้เก็บขายเนาะครับ ผมอยากให้มันเป็นดอกเนาะครับดอกให้มันออกสีเหลืองเนาะครับงามๆคือดอกไม้เนาะครับทุกคน นี่เนาะครับ ปลูกในกระถางมันดีแบบใดเนาะครับนี่ ผมสิพาทุกคนเบิ่งเนาะครับนี่ มันดีคือหญ้าเนาะครับหญ้ามันสิบ่มีเนาะครับ มันมีอยู่เนาะครับแต่ว่ามันสิมีส่วนน้อยนะครับ เดี๋ยวผมสิให้หาเบิ่งเนาะครับหญ้า เดี๋ยวกะเบิ่งผักไปก่อนเนาะครับนี่ นี่เนาะครับหญ้ามันสิขึ้นโอ้ยโหกรอบเลยวะหักเลยกรอบเลยกรอบแห้งเนาะครับทุกคน นี่เนาะครับหญ้ามันก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับบ่หลาย นี่เนาะครับเดี๋ยวผมสิถอนให้เบิ่งเนาะครับนี่นี่หญ้าอายุประมาณนี้ครับบ่หลาย <laughs> นี่เนาะครับ ตัวนี้ผมใส่ปุ๋ยมาแล้วเนาะครับรอบแรกเนาะครับนี่ผมใส่ยูเรียเนาะครับทุกคนยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะครับใส่บางๆเนาะครับ ถ้าถ้าเฮาสิใส่หนาก็ได้เนาะครับผมย่านผักมันเปื่อยเนาะครับนี่ ก็ใส่บางๆเนาะครับแต่ว่าเฮาใส่ ดุๆเอาเนาะครับซื้อใส่เฮาใส่ห้ามื้อเจ็ดมื้อเฮาใส่เทื่อนึงเนาะครับบ่ต้องสิใส่ ตลอดเนาะครับนี่ตัวนี้เป็นผักอิหยังวะผักกาดบ่ ผักกาดตินี่ผักกาดมาใส่ก้อนหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้ผมลกออกเนาะครับมันเปื่อย มันเปื่อยผมลกออกแปะเนาะครับผมจงไว้หลุมหนึ่งสองต้นเนาะครับนี่เห็นบ่หลุมหนึ่งสองต้น หลุมหนึ่งมันสิมีสองต้นเนาะครับ ผมก็สิคัดออกไว้เนาะครับเหลือต้นหนึ่งต้นที่เอาสมบูรณ์เนาะครับ ต้นใดที่มันสมบูรณ์นี่คือต้นนี้ นี่ต้นนี้ก้อนหนึ่งเนาะครับทุกคนก้อใหญ่เลยเนาะครับ ผมซื้อเม็ดผักมากระป๋องหนึ่งเนาะครับหกสิบบาทเนาะครับเม็ดกวางตุ้ง ปลูกได้ประมาณสามรอบเนาะครับทุกคนรอบรอบหนึ่งก็ตกไปกว่ารอบหนึ่งก็ประมาณรอบละยี่สิบบาทเนาะครับนี่ถ้าเราขายกวางตุ้งเนาะครับต้นละบาทเนาะครับกระถางหนึ่งผมมียี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหลุมเนาะครับ ถ้าเราใส่หลุมละสองต้นก็ คูณไปเนาะครับทุกคนตัวนี้ถ้าว่าเราใส่หลุมละต้นเนาะครับก็กระถางหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดบาทเนาะครับถ้าว่าขายต้นละบาทถ้าขายต้นละสองบาทเนาะครับมันก็ได้ ยี่สิบเอ็ดกับสี่สิบ สี่สิบสองบาทเนาะครับ ขายกระถางหนึ่งหรือสองกระถางเราก็สามารถได้เมล็ด เมล็ด พันธุ์ผักคืนแล้วเนาะครับนี่ นี่นะครับกำลังงามเลยครับทุกคน ถ้าว่ามันมีหนอนเนาะครับผมฉีดตัวนี้เนาะครับผมฉีด อีมาอีมาแมกตินเนาะครับฉีดฉีดกันไว้แน่เนาะครับถ้าเฮาบ่ฉีดเลยมันก็สิมีของมากินเนาะครับกันไว้เนาะครับบ่ได้ฉีดดุเนาะครับโดนๆฉีดเทื่อนึงประมาณสิบมื้อเนาะครับเฮาสิใส่ตัวยาใส่บ่หลายเนาะครับนี่ใส่น้อยๆเนาะครับนี่ ใส่แค่ป้องกันไว้เนาะครับถ้าเฮาบ่ สิปลูกแบบอินทรีย์เลยก็ได้เนาะครับแต่ว่ามันช้าเนาะครับมันบ่งามผักเฮาไปสู่ ตลาดเขาบ่ได้เนาะครับเนาะถ้าเฮาสิปลูกไว้กินเองเฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดเนาะครับนี่ นี่เนาะครับนี่ โอ้ตัวนี้ก็เบอร์เลยเบอร์เถอเลยนี่ ตัดขายกะถ้าเฮาสิขายก็ตัดเลยเนาะครับนี่ตัดต้นละบาทขายต้นละบาทใส่ใส่กำละสิบบาทก็ได้เนาะครับนี่กำละสิบบาทใส่ห้าต้นหกต้นก็ได้เนาะครับหรือสิเฮาสิอยากขายได้เร็วเนาะครับเฮาก็ใส่หลายเนาะครับทุกคนเนาะนี่